สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำเป็น uh, Random Oracle Card เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ไพ่ทาโร่ทั่วไปนะ เป็นไพ่ Random อ่าไม่ใช่ เป็นไพ่ Oracle นะคะ ที่เราจะใช้ ปกติจะใช้แค่หนึ่งสำรับ สองสำรับ สามสำรับก็แล้วแต่ว่าบางช่วงนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะอ่านแบบไหนเนาะ วันนี้ก็จะใช้อยู่สอง deck นะคะ เป็นไพ่ Angels นะคะ อืม แล้วก็เป็นไพ่ของความรักนะคะโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า พลังงานต่างๆเกี่ยวกับความรักนะคะ นางฟ้าอยากบอกอะไร ความรักอยากบอกอะไรนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นไพ่ Random Oracle นะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ ขอสับไพ่หนึ่งใบ clarify ไพ่แล้วนะ ค่ะ มาดูกัน Let your friends help you นะคะความสัมพันธ์นี้นะคะ แสดงว่าคุณมีปัญหากันอยู่นะ มีปัญหาอาจจะเล็กๆน้อยๆหรือว่าไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ สามารถที่จะให้เพื่อนเป็นสื่อกลางหรือว่าอะไรเป็นสื่อกลางได้ด้วย หรือว่าเป็นไพ่นะคะ หรือว่าหาคนที่ปรึกษาด้านความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ เออ ประมาณนั้นนะ Heart to heart conversation แน่นอนนะคะ คุณให้เพื่อนเป็นสื่อกลางได้ พอเป็นพอเพื่อนเป็นสื่อกลางใช่ไหมคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ กับคนนั้นนะคะ ได้พูดคุยได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้นในความสัมพันธ์นะ This could be the one เกิดขึ้น เพราะว่าคุณหรือเขาไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ตกหลุมรักกันมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ Honeymoon นะคะ มีคนอยากออกเดท แต่มันเป็นความสัมพันธ์แค่ความคิด แล้วก็ความอยากเท่านั้น ยังไม่ได้ถูกพัฒนาหรือว่าไปออกเดทได้จริงๆนะคะ โอเค มีการอยากออกเดทกันนะ แต่ว่าติดที่ finances and career นะคะ ติดที่การเงินและการงานนะคะ หรือว่าการเงินนี่อาจจะขัดข้องในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจของโลกของเรานะคะ แล้วก็ของการงานเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะมี vacation ได้หรือว่ามาหากันได้นะคะ อืม หรือว่ามาทำความเข้าใจหรือว่าพูดคุยกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ engagement ความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาเป็นคู่แท้คู่รักแท้ๆได้ด้วยในการมั่นหมายกันได้นะคะ ในอนาคตนะมาเหมือนบ่งบอกมาแบบนั้นนะ reception แต่ปัจจุบันเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ก็คือเป็นการใส่หน้ากากเข้าหากัน ยังไม่ถูกพัฒนาอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่มันจะถูกในอนาคตนี่แหละ Soulmate นะคะ เขาคนนี้เป็น soulmate ของคุณนะคะ You deserve love นะคะ เขาก็มองแบบนั้นอยู่นะ ว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ คนที่เขาต้องการที่จะมอบให้กับคุณนะคะ ความรัก you uh, love yourself first แต่ตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันไม่ได้คุยกันแบบลึกซึ้ง ก็ดังนั้นก็เราก็อยู่กับตัวเองไปก่อน ถ้ามีโอกาสให้เพื่อนได้ช่วยก็ให้เพื่อนช่วยนะคะ ประมาณนี้นะ นางฟ้าอยากบอกอะไรอีกนะคะ นางฟ้าอยากบอกอะไรอีกนะคะ เลือกไพ่ก่อน Retreat คุณมีอะไรในใจหรือเปล่าคะที่ไม่โอเค Release Retreat มันออกไปบ้างนะคะ แล้วก็เนี่ยเขาอยากมาอยู่ใกล้ชิดกับคุณสองต่อสองหรือว่าเวลาอยู่ใกล้ชิดกับคุณรู้สึกดีนะคะ ที่เขาอยากบอกนะ Make the effort เกิดขึ้น ความสัมพันธ์นี้จะถูกแก้ไขแน่นอนนะคะ การทำของใครสักคนหนึ่ง wedding เพื่อไปสู่กระบวนการของรักแท้นะคะ คนนี้เป็นทั้ง soulmate แล้วก็เป็นรักแท้กับคุณได้นะคะ คนที่คุณแบบต้องการคนใหม่ๆ คนใหม่ๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบยังไม่ได้คบกันเลย แต่มันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามีเพื่อนอยู่ด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่แบบยังดูดูกันอยู่แค่นั้นนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่เคยคบกันนะ ยังไม่เคยคบกันเป็นกิจจลักษณะ แต่คนนี้จะมาเป็น new love นะคะ เป็นรักแท้นะคะ มั่นหมายกันได้แล้วก็ไปถึงวันแต่งงานได้ด้วยนะคะ Healing family issues นะคะ แสดงว่าปัจจุบันเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความสัมพันธ์หรือว่ามีอะไรที่แบบเกี่ยวกับความครอบครัวเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอบอุ่นนะคะ มีความกลัวอยู่ในนี้นะ Playfulness นะคะ ความสัมพันธ์นี้สามารถพูดคุยกันแบบเพื่อนได้นะ สามารถทักถามเขาได้ปกตินะคะ Pay attention to red flags ว้าวไพ่ใบนี้เกิดขึ้น เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนะ มาดูว่าสัญญาณอะไรจะเกิดขึ้นนะ สัญญาณของอะไร Getting to know each other พวกคุณจะได้พูดคุยกัน จะได้เรียนรู้กันนะคะ จะได้เรียนรู้กันมากยิ่งขึ้นแล้วนะ น่าจะเป็นเพราะแบบว่าสื่อกลางหรือว่าอะไรที่ทำให้แบบเป็นสื่อกลาง เอ่อ การที่เราจะพูดคุยกับใครสักคนเนี่ยมันต้องมีสื่อกลางเข้ามาช่วยอะ เหมือนหาเรื่องมาคุยอะไรเงี้ยได้นะคะ นี่ get go เออ let go of control issue นะคะ เนี่ยพอมันผ่านกระบวนการที่แบบได้พูดคุยกันอะมันจะแบบ flow มาก เหมือนแบบ เหมือนเป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนที่แบบคุยกันได้สบายใจอะ religious factors มีความต่างในเรื่องของศาสนาด้วยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นคนต่างชาติหรือว่าคนต่างศาสนาของคุณนั่นเองนะ คนที่แบบสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นในทิศทางที่บวกก็คือ stay optimistic about your love life นะคะ ถ้าคุณคิดบวกความสัมพันธ์นี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองนะ ขออีกสี่ใบนะคะ forgiving and learning ที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะไม่ได้พูดคุยกันหรือว่าไม่ได้สื่อสารกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แต่แต่ครั้งนี้นะคะ สามารถที่จะพูดคุยกันได้และถามกันได้ว่าที่ผ่านมาเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วทำความเข้าใจนะคะ ให้อภัยกันและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ flirt เนี่ยจะมีการจีบกัน สั้นๆนี่แหละ เพราะว่าอะไรมี passion ต่อกันสูงมาก อาจจะ spark กันได้ง่ายนะคะพวกคุณนะคะ Free yourself คุณจะเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้นกับคนนี้ เวลาที่แบบเขาเข้ามาทำความเข้าใจทำความรู้จักกับคุณหรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าปลอดภัยได้ด้วยนะคะ โอเค มาดูไพ่นี้กัน X นะคะ break up separation stop separation อ่า stop the pattern นี่เขาบอกว่าจะมีการแบบเหมือนอารมณ์เหมือน break the ice นะอ่ามีการแตกบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความห่างแล้วก็จะกลับเหมือน stop pattern เดิมๆอ่ะอ่าอะไรที่เป็นเพื่อนก็จะขยับขึ้นมานะคะประมาณนี้นะ sunglasses เนี่ยมีการมองกันตลอดเวลาหรือว่าแอบมองเลเลกันตลอดเวลานะคะ คุณสองคนเนี่ยนะ เหมือนดูกันอยู่อะฉันดูคุณอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว้าว engagement ring นะคะ เนี่ยแสดงว่าอยากมั่นหมายอยากอยากครอบครองเอาง่ายๆนะคะ soulmate ไพ่ soulmate เกิดขึ้นนะคะ คุณเป็นคู่กันนะคะ เป็นคู่กันนะ เป็น soul connection ด้วยนะคะ heart with the key นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยจะถูกปลดล็อกแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าคุณจะถูกของคุณไหมคะ คนที่มาดูนะคะ จะมีการพูดคุยนะคะ เป็นการเหมือนต้อนรับ welcome new love อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปิดหัวใจไขหัวใจเขาเองก็เช่นกันนะคะ เขาจะทำให้มันถูกต้องได้ด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ The Swords and Rose นะคะ ความชัดเจนจะเกิดขึ้นนะคะ ความจริงจะกระจ่างนะคะ พลังงานกันดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ แรนดอม ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย